หงายท้อง
เฮ้ย ไปดิ
ไป
ไม่น่าไว้ใจเลยว่ะ เฮ้ย
หมดอันนี้กัด มดดำๆ นะมันโดดนะ โอ้ เลือด เลือดเลย
โอ้โห
เนี่ย ได้ปูแล้ว สอง
โอ้ ตัว แต่นะ โอ้ แต่นะเฮา
เดี๋ยวต่อไปจะล่วงเอาตัวใหญ่ๆ เห็น ไปคล้องก่อน ไม่หาย
ปูไปไหนแล้วปูอะ เก่งซะแล้วงมปูได้ด้วยวะ
มาล่อปลาได้ปูอะ
น่าจะมีหอยลงเรือ มันจะหอยคัน เอาคุมาใส่นะ
หงายท้อง
นอนทง นอนทงอันลานนี่ ปลามาแล้วครับปลา
มานั่งคอยจ้องไว้ก่อน
ดูนะ ปกตินี่หลากใหม่ขึ้นมาแล้วมันยังมีหอย
สนุก
ลอยไปลอยมา ได้หยัง
ได้แต่ปูลอยไปลอยมา
ได้กะปู ได้กะอีปู ปลาโตนึงไหม โตเบลอเลย
ตัวแบบนี้ครับ ครับ ปลาตัวนี้ครับ ได้แล้วครับ
โอ้ย หนาว แกหนาวจักโบกก่อน โอ้ย
โอ้ย เรากองเชียร์ ก็ตอนนี้ก็เริ่มหนาว
เขาต้องการไหมนะอย่างเงี้ย
นะ มาเชียร์ญี่ปุ่นนะครับ มาจับตาดู เมนูเตรียมหมดแล้ว เหลือแต่ปลาอย่างเดียว
ปลาจะกินได้บ่ได้บ่ฮู้
เกณฑ์
เกียนเงา อย่าไปกิน มีแต่ลมปัดจ้วง ที่มันจ้วงเองก็หาทุกข์หายาก บ้านผมขึ้นสักทีเลย เฮ้ย ฮะ โอ้ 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 โอ้
ปู
ได้แต่อีปู
ปูตี้ไปงมมา
ปูตี้ไปงมมา ต๋ายหมดเลย จมน้ำ
ได้หลายอยู่
ต๋ำหม้อน้ำเคี่ยวลาบ บาดแผลครานี้รู้ดีว่าหนัก
กระเป๋าห้อยไว้ ไปใต้แฮงเขา
เตรียมดอง
นอนเขาเลย
เตรียมดอง
น้ำลายย่อย
เตรียมดองปู
บ่ได้ย่อยใส่ได้ไหม
ย่างกินกันน่ะ
เนื้อเกลือใส่เนื้อ
แกะปาก
แล้วเขาช่วยเขาขาย หรือเขาขายของเขาเอง
อันไหนเจียวมันก็เจียวโคกปุ๊บปุ๊บน่ะ
กันนั่นเนาะ กัน
อย่างเขากับบ้านยังแม่แผลเข้าอะ
หมดแล้วคงจะไม่
อ่า
เดี๋ยวมันจะ
ปุ่นแล้ว
คนเตือนนั่นค่ะ ก็ว่าทรมานสัตว์อีก
บาย หลอกงูเหลือมเป็นตัวเขายังบ่ว่าเลย
อันนี้มันปูนะ ไม่ได้ไป ไปทำป้าละ
มันกินข้าวเขาดู
กระเทียมด้วย แล้วก็น้ำปลา
คน